ธรรมเป็นพลังงานละเอียดเป็นเครื่องจักรละเอียด มีความละเอียดมากกว่าธาตุ บังคับควบคุม ให้ธาตุ เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรม ธาตุ เป็นองค์ประกอบของร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นองค์ประกอบของร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรม ประกอบเป็นร่างกาย ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นร่างกายลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกสร้างให้เป็นทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้ร่างกายของ ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นร่างกายของ ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นที่รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการไหลเวียน กระแสธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนครอบคลุม ทั้งนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หล่อเลี้ยงรักษาดูแล ตัวเองซึ่งกันและกัน เป็นพี่น้องพึ่งพาอาศัย ให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หล่อเลี้ยงรักษาดูแล ควบคุมบังคับสั่งการ ไม่ให้ถูกทำกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดธรรม ยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มั่นคง ยั่งยืน มีตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลาย เจริญรุ่งเรือง สั่งสมรวบรวมธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทั้งหมด ถูกศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุอยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรม ที่ถูกดึงดูดบ่อเกิดด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ธรรมกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการไหลเวียน ของธรรม กิเลส ซึ่งเป็นความหมาย ของธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนอยู่ใน ร่างกายทุกท่อฐานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีมากในจักรวาลมนุษย์ ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ถูก ยึดธรรมยึดธาตุ ให้อยู่ในการบังคับ ควบคุมของธรรมกิเลส ไม่ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ทำให้ เกิดแก่เจ็บตาย จาก แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ กิเลสที่ ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไปจากร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นคน เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย สัตว์นรก สัตว์โลกัน กิเลส ทำให้ สถานที่อยู่ อาศัย เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นคน เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรต อสุรกาย สัตว์นรก สัตว์ที่อยู่ในโลกัน กิเลสบังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ยอมรับสภาพ ให้คุ้นเคย ให้อยู่ อย่าง เป็นทาสรับใช้กิเลส ให้ร่างกาย เป็นที่สั่งสมรวบรวมกิเลส เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่ตั้งมั่น สูญเสียตัวตน เสื่อมสลายผุพังอยู่ตลอด อยู่ในสภาพ บูชายัญ คน สัตว์สิ่งของ ทำลายคนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของมีกิเลสอยู่มาก เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่กิเลส อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับธาตุ ในซากคนสัตว์สิ่งของได้มาก ทำให้ซากคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในสภาพ เสื่อมสลาย ผุพัง ไปตามการ ถูกยึดธรรมยึดธาตุ จากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส กิเลสที่อยู่ในตัว คนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน ดึงดูดบ่อเกิด ธาตุ ที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ในร่างกายของซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ นำซาก คนสัตว์สิ่งของ เข้ามาอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ เข้ามาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ตามการบังคับหลอกลวง ตามการแนะนำ ของกิเลส ที่แนะนำ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ กิเลสบังคับควบคุม แนะนำ ให้เรียนรู้ การบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ให้เรียนรู้เดรัจฉานวิชา เรียนรู้ไสยศาสตร์ ไสยเวท เรียนรู้ เพื่อรวบรวม กิเลส โลภโกรธหลง ให้อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ให้อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ เรียนรู้ เพื่อรวบรวมสั่งสมซากคนสัตว์สิ่งของ ให้มีเพิ่มมากขึ้น เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นไปตามการบังคับควบคุม การแนะนำ ที่กิเลส สร้างสถานการณ์เหตุการณ์ ทำลายทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ บังคับควบคุม ให้ แนะนำ บูชายันคนสัตว์สิ่งของ เพื่อเพิ่ม จำนวน ซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อการเพิ่มทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เพียงพอ กับการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส กิเลสบังคับหลอกลวง แนะนำ ให้เรียน เดรัจฉานวิชา เรียนไสยศาสตร์ไสยเวท เรียนบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ เพื่อทำให้ กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็น สถานที่รวบรวมรักษากิเลส เพื่อถ่ายทอด ไปยังทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ เกิดการเพิ่มขึ้น ของ สัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกาย สัตว์นรกสัตว์โลกัน จากการบังคับควบคุม แนะนำของกิเลส ที่ให้เรียนเดรัจฉานวิชา เรียนไสยศาสตร์ไสยเวท เรียนการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เรียนเพื่อรวบรวมรักษา ให้กิเลส สั่งสมอยู่ในตัว คนสัตว์สิ่งของ เรียนเดรัจฉานวิชา เพื่อให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรก เป็นสัตว์ โลกัน เรียน เพื่อทำให้ มนุษย์ทำให้คน แตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน เรียน เดรัจฉานวิชา เรียนไสยศาสตร์ไสยเวทเรียนบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้คนสัตว์สิ่งของแตกแยก ในตัวเอง แตกแยก ซึ่งกันและกัน ที่เกิดจาก กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไปจากร่างกายซากคนสัตว์สิ่งของ ไปจากทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เสื่อมสลายผุพัง ไม่ดำรงอยู่อย่างมั่นคง ถูกกิเลสบังคับควบคุม ให้แปลเปลี่ยน สภาพ ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส คนสัตว์สิ่งของบางส่วน รู้เห็น ถึงการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อนำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อการพัฒนาปรับปรุงชีวิตเป็นยังอยู่ ให้เจริญรุ่งเรือง เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ คนสัตว์สิ่งของ รู้เห็นว่า ทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติ ทำให้โลก เสีย สภาวะสมดุล ทำให้เกิดการขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ปลอดภัย ที่ไม่ทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติ ที่ไม่ทำให้ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารเป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ที่สร้างประโยชน์มากกว่า ซาก คนสัตว์สิ่งของ กิเลส บังคับควบคุม ให้คนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ทำให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางคนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ติดในกามคุณ ทั้งห้า ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นการยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง กามคุณทั้งห้า กิเลสยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ตลอด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดนิ่งเฉยหยุดในหยุด หยุด นิ่ง สงบร่มเย็น ไม่เร่าร้อน หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ยุติ แผนผังสำเร็จเวลา ของธรรมกิเลสของธรรมทุกธรรม ยุติการถูก ยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนา ให้เป็นการรุกของธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้าหาธรรมทุกธรรม เพื่อทำให้ ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เพื่อควบคุมบังคับธาตุ ให้อยู่ในการบังคับควบคุมของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ไปเป็นไปตาม แผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ธาตุ ที่เป็นส่วนของร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกสร้างให้เป็นทานศีลสมาธิ อยู่อย่างมักน้อยสันโดษ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้ร่างกายของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อยุติ แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทุกธรรม พัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการรวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป